เฮ้ยได้แล้วหนึ่งตัว
ได้แล้วหนึ่งตัวอุ้ย
เฮ้ย
ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่หาปลาได้ดีนะครับ ช่วงที่เขาเกี่ยวข้าวเนี่ยปลาจะตกค้างอยู่ตามนาก็เยอะจะเป็นปลาช่อนปลาไหลปลาดุกปลาหมอนะครับ มีเยอะ ผมเคยมาหากับเพื่อนเนี่ยปลาไหลเนี่ยเยอะมากนะครับ ดูท่อข้างหน้าเรา
เนี่ยเหรอเส้นเนี้ยเหรอ
ท่อข้างหน้าไหลไหมถ้าท่อนี้ไหลจะมีปลาดี แล้วจะมีนกกระยางด้วย
ไหลเอื่อยๆอ่ะ
ไหลอย่างนี้ไม่ดีไม่น่าไป เดี๋ยวท่อข้างหน้าตรงต้นตะขบนี่นะครับ
เนี่ย
หว่านได้ตรงนี้ท่อนี้
ตะขบเนี่ย
น้ำจะแรงแต่ไม่รู้ว่าคราวนี้เปิดแต่น่าจะเปิดแหละเพราะว่าข้าวกำลังจะเกี่ยวกัน ต้องเปิดเยอะ อ๋อเปิดไม่ค่อยใหญ่ไม่ค่อยใหญ่
ไม่ค่อยแรงโอ้ก็ได้อยู่พ่อ
ไม่ค่อยใหญ่ไม่ แรงนะ
แรงอยู่
แรงไป ไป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 
โอ้ มีนกด้วยแสดงว่ามีปลาใช่ไหม
ใช่แล้วถ้าเกิดมีนกแสดงว่ามีปลา
มีนกกระยางโอ้ย ระวังหญ้าบาดนะ
วันนี้
ใบใหญ่ๆเนี่ยน้องพอส
นี่เหรอหนู
นั่นแน่
เคยเดินต้นตะไคร้บาดเลย นี่นะ เดี๋ยวหนูเอาถังก่อน
อ้าว
ระวังรถนะคะ
อย่า ขอของมองเราหรือเปล่า
อุ้ยพ่อหนูว่าในคูตรงนั้นนะปลาเยอะแน่เลย
ทีนี้ ดูนี่ค่ะ ถือว่านิ้วหันหลัง
นกมันยืนเฝ้ากันเลยอะ
ไหน
นู่นนะ
อ๋อใช่ตรงนั้นน่าจะมีปลานะทุกคนมีนกยืนเฝ้านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่ามันเฝ้าอะไรกัน
ไป ดูรถนะคะ
มีรถมาด้วย
เขาสูบน้ำแห้งหรือเปล่า
พอได้ไหมตรงนี้ วัน
ร้องบนร้องบน เดี๋ยวกลิ้งเด้อ
นี้เราใส่ชุดเป็นแล้วก็ มันเลยทำให้ หนูชุดกางเกง อุ้ย บานนะทุกคน มันเหมือนรูปหัวใจอ่ะ
ใช่เปล่า
ใช่เหมือน จริงปะ
พอไม่ต้องลงไปเดี๋ยวกลิ้งเด้อข้างล่างมันไม่มีที่รองเด้อ อันตราย
อุ้ยมีชนมีชน มีลุ้นนะครับมีลุ้นมีลุ้น
ดูกัน
ถ้าเกิดมีชนแสดงว่าน่าจะมีปลานะทุกคนใช่
โฟนดูน้องด้วยนะ
มีปลาไหม ไม่รู้ที่มี แต่พี่ดูฮะเพราะเกิดมันจะมีแต่ปลาเลยนะ ที่ไหลแรงอ่ะเนี่ยไหลแรง เฮ้ยได้แล้วหนึ่งตัว
ได้แล้วหนึ่งตัวอุ้ย
อุ้ย
มีตัวใหญ่ด้วย
ทุกคนเหมือนเราจะได้เต็มแหเลยอ่ะ
ยังไม่เข้าเผายังไม่เข้าเผา
<laughs>
พ่อหนูก็เพนยูเฮา
อุ้ย
ทุกคนเราได้ open your house จ้า
อุ้ยได้ปลากดใหญ่
โอ้โห โอ้ยร้อน
นี่ปลากดตัวใหญ่ด้วย
เดี๋ยว
เดี๋ยวไป โอ้
โอ้
ยฟุก
เต็มที่เลยโอ้
ตัวนี้ฟุกเลยนะครับนี่ นี่โอ้โหปลากด
เต็ม
โอ้
ตัวเบ้อเลย
ที่ อุ้ย
โหตัวเบลอเลย
ปลาอะไรอ่ะ
ปลากด
ปลากดหูยปลากดตัวใหญ่มา
โอ
ตะ
้
ก
เพียนตัวใหญ่หลุดไปตัวหนึ่ง
อย่าบังกล้องอย่าบัง
ตากล้องมาดูใกล้ๆเลย นี่ปลากด
โอ้
ไป
โอ้โหอันนี้ตะเพียนนี่ตะเพียนตัวดีด้วย
โอ้
แล้วก็ได้ตัวเล็ก
ตัวเล็กแล้วก็ปล่อย
สงสัยจะ
ตัวเล็กอ่ะตัวเล็กไปปล่อยก่อนตัวเล็กไปปล่อยก่อน
ตรงไหนอ่ะเดี๋ยวน้องตุย
นี่ตัวเล็กปล่อยก่อน ตัวนี้นะตัวเล็กเล็ก
แบ่งหนึ่ง
เดี๋ยวน้อง
อ่ะ
สองสามสี่ห้าหก
ตุย อุ้ย
นี่ตัวเล็กนี่ปล่อยตัวเล็กไป
ตัว
ตัวเล็กไป
เจ็ดตัวรวมตัวที่หลุดด้วย
ใช่ใช่
ใหญ่มาก
เอ้ยได้ไหมนะ
เดี๋ยว
ปกติเราจะได้แต่ปลากดตัวเล็กๆ
ใช่ใช่
อามิ
นี่เดี๋ยวขอตัวนี้ก่อนถ่ายรูปก่อน
พี่บอลมานี่
หุยท้องเบลอเลย
โอ้โหทุกคน
ไปกินอะไรมา
ดูแล้ว
หรือไข่
ไข่หรือเปล่า
ระวังมันยักษ์
พอจ้ะพอจะ
โอ๊ยปวดขาเจ็บขาเจ็บขาเมื่อกี้วิ่ง
ไปไหนกันมา นะ ถังใส่ถัง
เฮ้ย วนบึก
นี่ตัวเบลอเลย
เนี่ยตัวเล็ก
เอาปลาไปกิน
เอาเลยเลยไม่เอาขอบคุณมากเลยเลย
เอามา
ตอนนี้ปลาพอทอดได้เนี่ยเพราะว่า
อุ้ย
เขาจะเกี่ยวข้าวมันก็ปล่อยน้ำออกอะปลามันออกกันมาเยอะเลยออกจากนา
ถ้าตัวนี้ปล่อย
ไปทำมาตรงไหนอีกนาตรงนู้นเหรอ
ตรงนู้นแล้วก็นู้นตรงนี้ไม่ได้ทำแล้วล่ะ
อ๋อ
ทำตรงนู้นหนองบัวนะ
อาคมปล่อยมาตัวเนี้ย อาปล่อยมาตัวเนี้ย
ราคาเป็นไงบ้าง ไม่ดี
อาปล่อยมาตัวเนี้ย
ไอตัวนั้นกินได้ไม่ต้องปล่อยตัวมันกินได้ไม่ต้องปล่อยปล่อยแต่ตัวเล็กๆ
ไม่ต้องปล่อยให้กิน
บายบายก่อนครับ ทุกคนครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็เท่านี้เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย
บาย